ไอ้ขึ้นเดินขึ้นมากับแม่งเลย
มาพายไป
ข้ามสะพานกลับกับแม่ง
แม่ขึ้นเรือมา
<laughs> ไม่ไม่ขึ้นอ่ะแม่ไม่ขึ้นอ่ะ ลูกทำไมลูกเก่งขนาดนี้ เฮ้อลูก ลูกพายเองได้แล้วเหรอ
ไม่รู้ว่าเคยพายแล้วสองสามครั้ง
หรอ ดีๆนะ
เชือกแล้วปักไม้ไว้เอามาข้ามมันไป
พอแล้วไหมอ่ะ
ก็จะพายไปถึงนี่ฝั่ง
ฮะ
ก็จะพายไปถึงฝั่ง
ถึงไหนอ่ะ
ถึงฝั่ง
หรอ ไหน
แม่ครับแม่คลิปไว้ก็จะให้ไปดู
ได้ได้ค่ะ ค่ะ แล้วนี่นี่คือครั้งแรกปะเนี่ยทำเองเนี่ย
ไม่ใช่นะ
ต้องมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะคะ
เอ้ยไม่ใช่สามครั้ง
แล้วมีใครอยู่ด้วยบ้างเนี่ย
ก็ตอนแรกก็มีปลา ตอนทีแรกก็มีปลาตอนที่สองก็มีย่ากอง
ค่ะ
และตอนสามลูกก็พายคนเดียวเนี่ย
มีด้วยนี่คือหมายถึงว่าเขาอยู่บนแพด้วยหรือเปล่า
ใช่
แล้วครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่โซ่อยู่คนเดียว
ใช่
โอ้โห แล้วนี่ป๊าเห็นไหมเนี่ย
หมาไม่เห็นปลายืนกับตรงสั้นอยู่ตรงนั้นอ่ะ ปลา ปลา
พอยังอ่ะ พอแล้วมั้งลูกขึ้นฝั่งได้แล้วล่ะ
ขึ้นฝั่งคือขึ้นฝั่งนู้นนะ
โซ่จะไปถึงตรงนู้นเลยเหรอลูก
ใช่ ต้องพายมันตั้งได้ไก่
ฮะ
ต้องพายมันตั้งได้ไก่
แม่ตื่นเต้นมากเลยตอนเนี้ย แม่ตื่นเต้นมากเลยเนี่ย แม่กลัว กลัวลูกแม่มากเลย